ดูสิคะ ยาวมาก ยาวเท่านี้ เห็นไหม เท่าฝ่ามือแม่มิว เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่มิ้วอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มิ้วจะพามาเก็บพริกนะคะ พริกสวนของแม่มิ้วเองค่ะ พริกสวนของแม่มิ้วที่แม่มิ้วปลูกไว้นะคะ วันนี้จะมาเก็บพริกที่แดงแล้วก็พริกที่แก่ เก็บใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าหนาวแล้วไม่มีพริกกินค่ะ เดี๋ยวหน้าหนาวตรงนี้ก็จะเย็นหนาวไปหมด มีแต่หิมะค่ะ ตอนนี้เราไปเก็บพริกกันเลยค่ะ ตามมาเลย ก่อนอื่นแม่มิ้วก็จะใส่ถุงมือก่อนนะคะ พริกของแม่มิ้วนะคะเนี่ยค่ะ มีประมาณ 3 สายพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์เหลือง พริกเหลืองแบบนี้ค่ะ เผ็ดค่ะ เผ็ดมากเลย ปลูกเองค่ะ พรวนดินไถเอง ขุดร่องเอง ใส่ปุ๋ยเอง แล้วก็กินเองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แม่มิ้วจะเก็บใส่ช่องฟรีซไว้กินตอนหน้าหนาว สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศก็จะรู้นะคะว่าทำไมต้องเก็บปลูกพริกช่วงหน้าหนาว แล้วก็เก็บไว้กินตอนปลูกพริกตอนหน้าร้อนค่ะ แล้วก็เก็บไว้กินช่วงหน้าหนาวค่ะ เก็บ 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 เดี๋ยวเขาจะออกอีกชุดหนึ่งค่ะ เนี่ยมีอีกชุดหนึ่ง อันนี้ยังหนุ่มอยู่บางที เราลองเก็บลูกแก่ๆเนาะค่ะ นี่อันนี้แดงๆเนี่ย นี่แดง พริก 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 พริกค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยเริ่มแก่แล้วเนี่ย เริ่มแดงละ จะทิ้งให้เขาแดงก็ได้ค่ะเนี่ย เอาไว้ทำพริกแห้งก็ได้เนี่ย แก่แล้วเนี่ย เก็บค่ะ เก็บ เผ็ดทุกเม็ดค่ะ พริก ลองชิมดู เผ็ดไหม ไม่กล้าหรอกค่ะ ชิมพริก <laughs> สุดยอดค่ะ พริกขี้หนูพริกชี้ฟ้า เดี๋ยวแม่มิ้วให้ดูค่ะ พริกชี้ฟ้า คิดว่าน่าจะเป็นพริกขี้หนูสวน อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ นี่ค่ะ ชี้โด่งเลย ชี้โดชี้ใด ชี้โดชี้เดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวพริกที่แก่ก็จะอยู่ตรงข้างล่างนะคะ เมล็ดพริกแต่เม็ดพริกนี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ นู่นอันต้นนี้ดกมากเลยค่ะ ตรงกิ่งเขาจะออกเยอะมาก บางต้นก็ดก บางต้นก็ไม่ดก ไม่มีเวลาดูแลเขา ทิ้งเขาไว้2 เดือนค่ะ โอ้โหพริกแม่มิ้ว เกือบจะตายแล้ว เพิ่งกลับมาดูค่ะ เพิ่งกลับมาดูแลเขา ดูสิคะ ยาวมาก ยาวเท่านี้เห็นไหม เท่าฝ่ามือแม่มิ้วเลย อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งอันนี้พัน พันเหลืองพอเขาแก่มาก็แดงเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่รส
ประเทศอิตาลีมีฤดูร้อนแค่ 4 เดือนค่ะ แม่มิ้วจะเริ่มเพาะเมล็ดพริกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนในการงอกของต้นพริกนั้นจะเริ่มงอกช่วงปลายเดือนเมษาค่ะ ส่วนสวนของแม่มิ้วนั้นตอนนี้ได้เก็บพริกต้นเดือนกันยาค่ะ ช้าไปนะคะ เพราะว่าขาดการดูแลไปค่ะ ตอนนี้ได้เก็บพริกชุดแรกต้นเดือนกันยา แล้วอีก2 อาทิตย์จะได้เก็บชุดที่2นะคะ ถ้าเราดูแลเอาใจใส่เขาดี การดูแลก็ไม่ยากค่ะ รดน้ำสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ย พรวนดิน มันสังเกตว่าต้นมีแมลงหรือว่ามีเพลี้ย หรือว่ามีหนอนอะไรหรือเปล่านะคะ ถ้ามีก็ให้กำจัดทันทีค่ะ ส่วนการกำจัดของแม่มิ้วนะคะ ถ้าเห็นมีน้อยๆเราก็ใช้มือขยี้เอาค่ะ ไม่ต้องพ่นยาฆ่าแมลง ไม่ใช้สารเคมีค่ะของแม่มิ้ว เป็นการปลูกพริกอินทรีย์ 100% ค่ะ อ๋อลืมบอกไปค่ะ ถ้าใครมีน้ำหมักนะคะ สามารถใช้น้ำหมักผสมกับน้ำเปล่านะคะ สามารถพ่นค่ะ พ่นตอนเย็นค่ะ พ่นได้นะคะ เน่ได้แล้วค่ะ พริกหนุ่มนะคะเนี่ยพันธุ์พริกตัวเนี้ยทางเหนือแม่มิวจะเรียกว่าพริกหนุ่มนำไปปรุงเป็นอาหารตำน้ำพริกหนุ่มได้ค่ะ ไม่เผ็ดมากจนเกินไปค่ะ เผ็ดพอดีค่ะ
เก็บไว้กินตอนหน้าหนาวนะคะ 2 กิโลน่าจะได้อยู่ Due chili. Ci arriva 2 chili. เขียวบ้างเหลืองบ้าง สีเหลืองนี่เป็นพันธุ์ของเขานะคะ พันธุ์เหลือง 2 กิโลน่าจะได้ปีนี้ อันนี้ชุดแรกเหลือชุดที่2นะ จะเก็บประมาณอีก2 อาทิตย์ พริกเขียวพริก
เรียบร้อยค่ะพริกสด แม่มิวเก็บใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ไว้กินช่วงหน้าหนาวค่ะ ช่วงหน้าหนาวจะไม่มีพริกกิน เพราะว่าหน้าหนาวหนาวมาก ปลูกพริกไม่ได้ค่ะ หิมะตกค่ะที่นี่ เราต้องเก็บไว้ช่วงหน้าร้อน แล้วก็หน้าหนาวเราก็จะมีพริกสดกิน ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของแม่มิวนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ให้แม่มิวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจมะละกอนะคะ ติดต่อคุณยายสมหมายได้เลยค่ะ ที่เมืองไทยค่ะ พิกัดอยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ